สวัสดีป้าลุง กำลัง
สบายดีพี่น้อง
สิขนก้าเมือบ้านปังพี่น้อง
จักร้อยอันนี้นะ
ประมาณ 150-60 นั่นแหละ ไปก่อน เขยหล่ากับน้องเยี่ยมขนขึ้นรถให้เนาะ เต็มซาเล้ง ว่าเฮาน่ะสิได้ขี่รถตามหลัง เพราะว่าย่านก้าเหี่ย <laughs> รถจนสิปี้น บู๊ย
ทำลูกแก่ข้าวห้ากระสอบ ความหนัก
หก
หกอยู่บ่นี่ อยู่ก็บอกเชือกผูกไว้
เออ ขึ้นฮอดเทิงยังผูก
เอาไปพี่น้องเอ้ย กะหัก
โอ้ย ถอยหลัง ขิงจนแป เมือนี่ก็สิได้ขนใส่รถเข็นลงไปอีกบ่ส่ง ลำบากขนาดเลย ขนขึ้นรถ ขนลงแช่ เพื่อได้ลงแช่น้ำนะ บวบเบิดก้า ทางไห้กุ้งเนาะ เอาสากงุ้มเมือ แต่มันเหี่ย สิได้ดำไว้แล้ว มีน้ำส่ำใด มาทางนี้เขาเจ้าดำเซียวๆ แล้วกล้าเฮายังน้อยๆ โอ้ย กล้าย่าดอนคักอีหลีเนาะ คักคู่ปีกล้าลาวน่ะ ลาวก็สิจูบน้ำ จูบขึ้นแต่หนองบ่
ง่าย
คือสิบ่มีหญ้าเนาะของลาว
มีหั่นแหละ
มีบ่แม่
ไฮ่นี่ ไฮ่นี่สิบ่ปานใด
ไฮ่นี่ตัวลาวลงบ่มีหลายปานใดเด้
กล้าบ่ออก เป็นเดิ่นเอิดเติดอยู่ ตาหนึ่งกับเคิ่ง คือบ่ไถถมโลด
ไถถม
ฮะ
ไถถมให้มันเกิดเป็น
แต่งใส่บ่หรือว่าแนวใด
เบิ่งแม่ เบิ่ง เฮาสิจัดก่อน มันได้ มันบ่ได้เบิดเด้นี่ คันบ่จัดมันได้บ่หลาย ได้ 10-20 มัดมันก็สิเต็มนะ แต่งจัดก็คัก บ่หลายเที่ยว
งามนะ
น้ำผัดอึดพี่น้องเอ้ย ได้กล้ามาแล้วผัดอึดน้ำ
จูบใส่เลย
จูบก็ไคแล้วว่าน้อง เดี๋ยวสิได้จักน้ำ
ได้จักไฮ่เนาะ ของน้ำ
จักไฮ่
ไถดำตามโพนพายหั่นแหละ <laughs> สิได้ได้เนาะ แต่มันบ่ได้เด้
บ่ได้ ไปแล้ว ไปนำ
อันนี้ยังได้ก็สามไฮ่ น้ำไฮ่ก็ทะลุทะลุหั่นแหละ
น้ำยังบ่
ยังก็บ่หลาย
ยาวเลย
นี่นะ นี่ไฮ่ลุ่มนี่ก็ไฮ่นี่มันได้ ไฮ่น่ะก็สิขัวล้น มันมีแต่ห้องไถเด้ เขาเจ้าบ่ซาน้ำ
ลองนับเบิ่งแหน่เด้อ มันมีเท่าใด
ไฮ่นานะ
นี่แหละ
นี่บ่ได้นับเพิ่นเด้
นี่น่ะ
สามบ่
15
หก แปด 10 12 14 15
แบบเอาไปเที่ยวเท่าใดหั่นเด้ เฮาก็จื่อเอา เที่ยวละ 50 บ่
เฮาบ่อันนี้ แม่นแล้วบ่
เฒ่าแม่ก็มาเรียงก้าซอยลูก สบายดีเฒ่าแม่
สบายดีพี่น้อง ลูกเอาก้ามาดำแล้วก็ลงมาเรียงก้าซอย ขนก้าลง
เพิ่นเรียงใส่รถเข็น เฮาสิยู้ลงพี่น้องบัดนี้ แม่น้องมินสิหาบ เผาเด้อแม่ ย่านงัวน้อยเขาเจ้ามากิน
งัวน้อยใช้เขาลงเบิดละ
ย่านว่าให้
บ่มีนะ อัดใส่กระตุกไว้
เดี๋ยวซุมเฮาสิยู้ลงแช่อยู่ผายพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย
สิเบิดบ่แถวนี้
มาแถวหน้าหมดอยู่ดอก
มันเบิดแล้วบ่หา
บ่ บ่หาบ่ยา
ฮะ หาผู้เดียว
ฮะ
ฮอดบ่ บ่แม่นใกล้
ฮึบ
ลงน้องพุ่นละวะ
แม่น้องมิน
เมื่อลงในนี่บ่
ผายพุ้นแหล้วแม่ มันสิแช่มันไฮ่นานี่บ่ มันสิเบิดบ่
เบิดคันบ่ทันดำ มันตามห้องไทย มันเต็มอยู่
มัน 100 ปลายพุ้นได้แม่ สิเบิดบ่ ไปพี่น้องลง ตามหลังแม่น้องมินลง ตัดภาพมาอีกทีพี่น้อง เอาลงแต่รถเข็น เกือบหมดแหละ มาแช่อยู่ฝาย
จูบขึ้นให้เทิงก็ได้นะ
ได้อยู่นะ หากมันสิทั่วบ่แถวลุ่มนี่นะ มันทั่วแถวลุ่มซะก่อนจังหวะ แถวโน้นมันหมู่นี่ดิ ได้อยู่ 60 เนาะ เต็มแม็กรถเข็นเฮา แม่น้องมินก็หาลงมา 20 มัด เกือบบ่าหักนางวะ โพดโพพี่น้อง เบิดตัวนี้แหละน้ำในผายนี่นะ ผายลุ่มก็มีแต่นโกนหน่อยหนึ่ง เฮาก็สิได้สูบน้ำอยู่หนองขึ้นมาดำ สิมาดำแถวผายนี่แหละซะก่อน ฮะ ลงหยัง โอ้ย ข้อยย่านมันน้ำมันบ่เบิด น้ำมันย่านมันหมดก่อนก้า เข้าใจบ่ ถ้ามันยังอยู่ในตานะบ่เสียหาย คันเป็นมัดแล้วโอ้โก้ย เขาบอก
จะเอากล้วยกินนะ ดำตามัน
ไฮ่นี่ก็ได้เบิดอยู่ดอก 50-60 เนาะ นี่
โอ้
ฮะ
เป็นร้อย
บ่เลว บ่เบิดปานนั้นดอก ไปเบิดเป็นร้อย โห ก้าเฮานี่บ่พอนาแท้ๆ พี่น้องเอ้ย ปีนี้นะ ก็ไปเบิดฮอดร้อยนะ ไฮ่ใหญ่เติบอยู่ กะฝายนี่เนาะ แล้วกะฝายตัวลุ่มมาแหละ สิดูดดำให้แล้วไปเสีย แถวร่องน้ำนี่ เบิ่งขนกล้าลงซอยแม่น้องมินก่อนพี่น้องเอ้ย แดดเปรี้ยงๆ อยู่แต่ละมื้อนะ ฝนก็มิดจีรี บ่มีวี่แววสิตกซ้ำ เฮ้ย พี่น้อง ขนลงมาอีกแล้ว เต็มรถเข็น แม่น้องมินกำลังเช็คเบิ่งอยู่ เท่าใดกะแท้ว่าซั่น คือเจ้านับอยู่ไสตอนเอาขึ้นนะ บ่ได้นับ มันบ่แม่นดอก 150 นะ เชื่อข้อย หนักอีหลี รอบก่อนนะ 60 มัดเนาะ ใส่เต็มรถเข็นมา เนี่ย แม่น้องมินก็แบกหาบใส่ไม้มาเนาะ 20 มัด เบื้องละ 10 นางว่ะ สองข้างก็พอดีเป็น 20 เฮาใส่มา 60 รอบก่อนนะ บ่ได้หนัก ยู้มาง่ายๆ หนึ่ง อันนี้พอ 80 นับเบิ่งโลด เพิ่นยังเช็คเบิ่งอยู่ หนักอีหลี ได้เซาเมื่อยสามเทื่อ <laughs> ชุดก่อนบ่ได้เซาจักเทื่อ มาฮอดเฉย ชุดนี้ได้เซาเมื่อยสามเทื่อ สิว่าจั่งใดซะพี่น้อง ความหนัก เดี๋ยวก็ฮู้ว่าเท่าใด
71 บาท
น่ะ
71 เอาไปใส่ได้ 10
81 น่ะ ข้อยเว้าแล้ว ชุดก่อนบ่ได้หนักปานนี้
171 มัด
ฮะ
ทั้งเบิดน่ะ
171 ฮะ เห็นบ่ ชุดก่อนน่ะ 70 มัด บ่ได้หนักแนวนี้ว่ะ 60 หรือ 70 ก็ 70 เนาะ ชุดก่อนเนาะ
โอ้ ข้อยเอา 20 เลย
หึ 60 บ่ข้อยใส่ อ๋อ เจ้า 20 พอดีเป็น 80
อันนี้ 71 นี่ 81
81
กล้า 171 มัด
เดี๋ยวขนลงใส่น้ำก่อนพี่น้องเอ้ย แดดจัดหลายตอนนี้
ขนแล้วเลยพี่น้องเอ้ย แห้งกะเขิก จักสิเอาน้ำมาใส่ดำไปเสยสะเวลาก็ไปอีก
ย่างงัวกินหญ้ากินหญ้าก่อน
ลาเด้อป้าลุง
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนที่ติดตาม พ้อกันใหม่คลิปหน้า
สบายดี